ก้าวทักทายสบายดีพ่อพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnuNoi นี่ตัดทรงผมใหม่เนาะทุกคนเนาะโอ้ยหน้าตาก็เปลี่ยนไปเบิ่งนี่ เอามื้อนี้จุดประสงค์ของเฮาก็สิพาทุกคนไปซื้อรถจักรใหม่เนาะ ก่อนอื่นมาทุกอย่างก็ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจบุญทาง ออสเตรเลียเนาะทุกคนเนาะอืม บ่สร้างสิว่าหยังเลยภูมิใจในตัวสุดๆสุดๆเลยนะ ดีใจสุดๆเลยมื้อนี้น่ะบ่สร้างสิเว้าคำใดบ่สร้างสิว่าหยังเลยเนาะ ก็เป็นจังได๋ก็ผู้ใดเข้าเบิ่งก็ติดตามรับชมเบิ่งยาวๆว่า รถจักรสิแม่นรุ่นใดว่าหน้าตาของรถจักรสิเป็นแบบใดว่างามบ่งามก็ติดตามรับชมเบิ่งนำกันเนาะ มื้อนี้ก็มานำบ่าวลา <laughs> มาแต่มื้อวานแล้วไปพักอยู่ปังเงาพักอยู่ปังเงาแล้วพอดีมื้อนี้เป็นมื้อ วันศุกร์เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้ก็เวลา สิบโมงห้าสิบสี่นาทีสิเข้า สิบเอ็ดโมงแล้ว ก็ถือว่า เขาใกล้สิเลิกการแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยเรายังอยู่บ้าน บ้านน้องบ้านบ้านห้วยมอนทุกคนเดี๋ยวนี้ยังอยู่บ้านห้วยมอน บ่อนเราสิไปซื้อรถนี่อยู่ แข้งบกอยู่อันเมืองห้วยทราย อยู่บ้านห้วยทรายเหนือหรือว่าห้วยทรายใต้ประมาณนี้แหละเนาะทุกคนเนาะบ่าวนุก็ อาจบ่บ่ชัดเจนเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าจังไดไปเบิ่งตัวจริงเนาะ ไปทุกคนก็บ่ต้องเว้าหลายเนาะ ไปนำกันก็สิมีสี่คนทุกคนสิมีบ่าวนุแล้วก็บ่าวลาแล้วก็สิมีพี่ๆน้องๆเนาะลุงป้าอาส่งไปเบิ่งเนาะ ไปให้บ่าวลาออกรถเลย ทรงผมใหม่ ยังบ่ทันฮอด อันนี้ก็สิเป็นบ้านค่อนแก้วเนาะทุกคนเนาะยังบ่ทันฮอดบ่อนอันนั้นเด้อ รถไฟใกล้เลี้ยวไว้แล้ว ก็จะให้มาหลาย บ่ไกลเข้ามาสิ ตลาดเช้าตลาดแลง อายิมารอล่ะ อีกแล้วอ่ะคือ
ทางได้
ตอนนี้บอนุกับบอลา บูทางสิไปว่าซ่านไปพี่น้อง โอ้เห็นร่างนี้ใหญ่แต่ว่า โอ้สูงสุด เดินทางต่อพี่น้อง
บ่สั่งไปแน่ลงไปแล้วนะ เดี๋ยว <laughs> มาตั้งกันอยู่ในในบ่ <laughs> ตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวแล้วเข้าไปเนาะ
เปิดไฟเลี้ยวเราก็ข้ามเอาเบิ่งรถทางล่างเรา
เต้นน่ะสูงเดียว
โรงเรียนสันติภาพอันนี้ทุกคน ธนาคารการค้า อันนี้ก็สิเป็นโรงแข่งโบแก้วทุกคน เราสิไปเอารถนี่อยู่ห้องการตำรวจเนาะ เขาเจ้าว่าอยู่แคมป์ห้องการตำรวจพี่น้อง เรือจากอยู่แถวใดก็บ่ฮู้เนาะได้ยินแต่เขาโทรถามเขาเจ้าว่าเขาเจ้าบอกว่าให้มาห้องการตำรวจเลย รถนี่ที่ดูน้อยบอกไปมันก็แม่นรถเถื่อนนะทุกคนบ่มีบัตรบ่มีใบเนาะ แต่ว่าเราก็ซื้อไปแล้วเราก็ต้องได้ไปเฮ็ดบัตรใบเนาะ เรื่องการใบซื้อขายเรื่องหยังก็แม่นเนาะรถก็แม่นรถแท้บ่แม่นรถลักรถนั้นรถนี้มา รถไฟเรือราคาไป รถไฟเรือราคา ขอซอยตอนนี้ว่าซั่นพี่น้อง เอาท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ มาฮอดบ่อนเราสิซื้อรถแล้วเนาะ ขี้ฝุ่นติดผม <laughs> เป็นจั่งใดบ่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งรถทุกคนว่ายี่ห้อใดจั่งใดเนาะ เนาะท่านผู้ชมประมาณส่ำนี้รถจักรเรา ก็สิแม่นเวฟ เวฟร้อยสิบไอ
อันนี้เขาจะรับประกันให้เอา
ปีสองพันยี่สิบ
เออ เราไปเอาทางสิข้าวมาให้มัน
เอาสิเข้าเอาสิเข้าไป
ทางข้าวดำถือว่ามีนะ
บ่อันนี้มันปีแต้มอันนี้มันปีสองสิบเก้างามคนนี้
น่ะ
อืม
งามกว่านี้อีก
งามโอ้
มันมัก
ไปเอามาเบิ่งแล้วตัวนั้น
เออเดี๋ยว มันลูกค้าให้มาเอาแล้วมันชี้ไปลงน้ำไทยมาเอาแล้วก็มันทาเขาบ่มากแล้วก็ได้เอาก้อนไป มันก็เลยเอา ไปเองมาเพื่อก้อนไปก้อน
แต่คุณโต นี่โตเลยโต มึงผ่านคุณรู้หน่อยมันเรียกคนนี้
ปีสองพันเก้าอะไรเงี้ย อันนั้น เขื่อนนี่แหละปีสองพันเก้า เอาลึกไปทีสนิทออกไป ดีมากเลย งาม สุด เขาก็ไปเปลี่ยนลูกซื้อ
ตัวนี้สิบเก้าแม่น่ะ
เออตัวนี้สิบเก้า
เรียบร้อยสิบไอแม่น่ะรุ่นใหม่
อร่อยสิบไอว่าเราหลุดเขาสีว่านี่เบิ้งอันนี้เด้ อันนี้เด้แบบเดียวกันบ่
แม่แล้วกันละสิบไอ
ลุกทางได้มาลุกทางนี้มาทาง
มึงมึง
ว่า
ทาง
แค่เนี่ยมันมักเที่ยวทางนั้นตอนทางคนตกมันเที่ยวทางนี้มันง่าย
น้ำย่อนน่ะ
เออทางนี้มันไกลหมด
บุษานจะอธิบายยัง
ที่ว่าทางมาเล่น
ไทยไปให้ เอฟ ซี มัน
เนี่ย เอฟ ซี พี่
เอฟ ซี อยู่อเมริกาเนี่ยช่วยซื้อ
ธรรมดาได้ผมนี่ เอา
เอาเนาะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็
เลือกกันนี่นะ
ได้ซื้อเนาะ
เออ
เป็นเงินจำนวน สิบห้าล้านห้าแสนคันถึงอยู่เงินไทยก็ตกประมาณ สามหมื่นเอ็ดเนาะประมาณนี้ รถเว็บ สิบ ไอ มาสิบเก้า ตอนนี้ก็ฝนสิตกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้ก็สิ ขอลาไปก่อนเดี๋ยวจักหน่อยก็พบกันที่อยู่บอนเบานุอยู่พุ่นแหละ เอาทุกคนตอนนี้ก็ เบานุก็ได้ซื้อรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะ ราคาก็ สิบห้าล้านห้าแสนคันถึงเงินไทยกับ สามหมื่นเอ็ด ก็สำหรับคลิปนี้ก็เบานุก็สิขอลาไปก่อนทุกคนเป็นจังได๋ก็ขอบอกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจบุญทางออสเตรเลียหลายๆเนาะเป็นจังได๋ก็ รู้สึกดีใจภูมิใจหลาย วันนี้ก็เป็นจังได๋ก็พอกันใหม่ในคลิปหน้าเลย อี พี หน้าเนาะมื้อนี้เบานุก็สิขอลาไปก่อนทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็ฮอดเวลาหนึ่งโมงสองโมงแล้วก็อยากเข้าแล้วเนาะสิไปลงของกินกินก่อน